ล่าสุดอนุวัฒน์จัดให้วอนรัฐบาลเปิดปุ่มอุทธรณ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทบนแอปทางรัฐ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดนะคะ ซึ่งก็มีข่าวสารจากทางคุณอนุวัฒน์จัดให้มาฝากทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐแล้วไม่ผ่าน หรือบางคนนะคะขึ้นยืนยันตนไม่สำเร็จนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็ทำให้หมดสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รวมไปถึงเฟสสามนะคะที่กำลังรอการประกาศผลบนแอปทางรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และก็แน่นอนน่าจะมีเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่ยืนยันตนไม่สำเร็จ รวมไปถึงมีสาเหตุขัดข้องนะคะ บนแอปทางรัฐนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มนี้นะคะ หมดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนตรงนี้ใครที่ ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแต่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก่อนหน้านี้มีการแจ้งว่าจะให้ยื่นอุทธรณ์นะคะ แต่ก็ไม่มีปุ่มอุทธรณ์บนแอปทางรัฐนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟังทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้นะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ซึ่งเฟสสามก็จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุดเลยนะคะ เพราะอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจนถึงอายุ ห้าสิบเก้า ปีเลยนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ ลงทะเบียนเป็นกลุ่มแรกนะคะ แน่นอนนะคะ จะมีข่าวสารเพิ่มเติมออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไข ต่างๆนะคะ เพราะไม่ได้รับเป็นเงินสดนั่นเอง ได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต ข้อมูลจะเป็นข้อมูลเดิมหรือไม่นะคะ ต้องกลับไปใช้สิทธิตามทะเบียนบ้านตามอำเภอของท่านนะคะ รวมไปถึงสิทธิการใช้เงินนั้นซื้ออะไรได้บ้างและ ซื้ออะไรไม่ได้นั่นเองรวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะที่รอลงทะเบียนนะคะกลุ่มนี้นะคะทางรัฐบาลจะมีการคัดกรองอย่างไรนะคะเพราะได้ข่าวมาว่าทางรัฐบาลจะเปิดโอกาสให้เฉพาะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นได้ลงทะเบียนและกลุ่มตกหล่นล่ะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐเลยและอยากได้รับเงินด้วยเช่นเดียวกันกลุ่มนี้จะหมดสิทธิ์ไปเลยหรือมีโอกาสให้ลงทะเบียนด้วยนะคะก็ต้องคอยติดตามข่าวสารค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังคุณว่าจัดให้นะคะได้พูดถึงเรื่องเงินหมื่นล่าสุดค่ะ
ไปลงทะเบียนแอปทางรัฐเนาะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน แล้วแอปเนี่ยมันก็กระเด้งมา หลายคนไม่เข้าใจความหมาย แบบนี้ได้ไหมจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับ หลายคนขึ้นแบบนี้จริงๆมันก็แปลตรงตัวนะครับก็คือว่า คุณเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ แต่การลงทะเบียนนี้มันสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้นะครับต้องรอไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนกลุ่มนี้เนี่ยอ่ะสิบหกถึงห้าสิบเก้าปีเศษๆคุณก็จะไปอยู่ในเฟสที่สามเฟสที่สามก็จะไปลุ้นว่าจะได้เงินหมื่นซึ่งเป็นเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินสดนะครับประมาณเมษายนถึงมิถุนายนปีนี้ก็คือปีหกแปดอ่ะนี่ คลายข้อสงสัยแล้วนะสำหรับคนกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ เปิดเข้าแอปทางรัฐแล้วโครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอ้าวตกใจเลยไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ต้องตกใจครับเรียกสติกลับคืนมาเพราะว่า แอปทางรัฐเนี่ยพอมันไม่ได้ใช้งานนานๆเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยระบบมันจะปิดสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเห็นขวามือด้านบนไหมครับสีดำๆของผมนะฮะ คุณเข้าไปกดเข้าระบบก่อนนี่เข้าระบบขวามือด้านบนพอคุณกดเข้าระบบเสร็จสับปั๊บให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณก่อนนะให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณแล้วคุณก็ไปกดตรงกลางเลยตรวจสอบสถานะ หลายคนตรวจสอบสถานะแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นเลยโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนสำเร็จ อ่ะยินดีด้วยครับ มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคุณเข้าไปเข้าระบบก่อน แต่บางคนพอเข้าระบบแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับมันก็เขียนชัดเจนท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการก็คือท่านไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นอยู่ ขั้นที่สาม อ่าบางคนขึ้นอยู่ขั้นที่สามก็คือให้ท่านรอตรวจสอบก่อน ส่วนบางคนขึ้นว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วพอปิดการลงทะเบียนไปแล้วนั่นหมายความว่า ไม่ได้นะครับคือท่านจะต้อง ลงทะเบียนก่อนสิบห้ากันยายนซึ่งอันนี้น่าเห็นใจชาวบ้านมากๆคนเป็นแบบนี้เยอะมากทั้งที่ก่อนหน้านี้เอาผมพูดตรงๆนะก่อนหน้านี้ทุกๆคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถูกต้องทุกอย่างแล้วระบบก็โอเคยืนยันว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จมิฉะนั้นพอลงทะเบียนสำเร็จพอมาใกล้ๆโครงการเสร็จสับปั๊บวันที่ยี่สิบสองเข้าไปเช็คปรากฏว่าจากขั้นที่สามมันกระเด้งกลับมาเป็นปิดการลงทะเบียน ทำทุกอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างแล้วอ้าวไม่ว่าจะเป็นเข้าระบบนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปิดการลงทะเบียนพอปิดการลงทะเบียนแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านจะไม่ได้รับเงินหมื่นซึ่ง ในหัวอกชาวบ้านมันไม่ยุติธรรมครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาลงระบบเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วตั้งแต่ตอนนู้นนะครับมันถึงขึ้นมาอยู่ขั้นที่สาม แล้วก็รอตรวจสอบ มิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขาลงทะเบียนสำเร็จนะครับแต่พอระบบมาล่าสุดบอกปิดลงทะเบียนแล้วก็บอกว่าเขาลงทะเบียน ลงทะเบียนอ๋อไม่ได้ลงทะเบียนบ้างลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์บ้าง เอาแล้วถ้าไม่เสร็จสมบูรณ์มันจะกลับไปอยู่ในขั้นที่สามได้ยังไงคำถามจากผม จริงๆอันนี้เนี่ยขอขอพูดแทนหน่อยนะขอพูดแทนชาวบ้านหลายๆคนก็คือว่าตาสีตาสาเนาะ เงินหมื่นมันจำเป็นสำหรับเขานะครับ เอ่ออยากจะให้รัฐบาลเปิดช่องทางมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าก็ท่านก็สามารถโทรไปได้หมายเลขหนึ่ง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  โทรยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว สายไม่ว่างครับ ให้ฝากข้อความตลอด ซึ่งก็เห็นใจพี่ๆหนึ่ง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 นะครับอันนี้ผมให้กำลังใจคงจะต้องทำงานกันหนัก ที่จะต้องมานั่งตอบกับปัญหาเหล่านี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านนะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบ ซึ่งอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้อุทธรณ์นะครับ อ่าเฟสต่อไปก็คือเอ่อ อีกสักเดือนสองเดือนก็จะเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะ ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็อยากจะฝากว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดปุ่มกดอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะหวังว่าคงจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนนะแม่นะเพราะว่ามันไม่ใช่สมาร์ทโฟนเนาะมันคือโทรศัพท์แบบปุ่มกดเนาะแม่ ก็วาดหวังไว้เป็นแบบนั้น ส่วน Digital Wallet เฟสที่สามก็คือเฟสที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ไปลุ้นกันต่อไปนะได้ประมาณเมษาถึงมิถุนา ส่งกำลังใจทุกคนนะครับ
ก็ติดข่าวสารกันต่อนะคะ ทางช่องจะคอยอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ ท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากทางคุณวัฒน์จัดให้ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ